เฮ้ย พี่แอนส่งข้อความมาพี่ได้ปะ
เออพี่แอนส่งหาพี่เหมือนกันเลย
<laughs>
ไม่อยากจะบอกจริงๆพี่นี่ ปลื้มพี่แอนมานานแล้วเหมือนกัน
จริงเหรอเหมือนกันผมก็อยากร่วมงานเผื่อจะได้แบบว่ามีข่าวข้ามช่องอะไรอย่างงี้บ้าง
อ๋อไปเลยไหมงั้นเราไปของานพี่แอนพี่แอนพี่แอนนะ
ไป <laughs>
ที ดับเบิลยู จี ตรงนี้เอง
ใกล้ๆเลยนะ
ใกล้ๆใกล้
เอ้ยแต่ว่าเรายังพอมีเวลาว่ะพี่งั้นเราไปแบบแต่งตัวให้หล่อกว่านี้ไหม
ๆไม่พออีกเหรอ
ไม่พอต้องหล่อกว่านี้
ต้องเนี้ยบเหรอ
เนียบกว่านี้เจอพี่แอนทั้งทีนะ
ประเดี๋ยวประเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย นั่นพี่หนุ่มปะใช่เหรอ ให้พี่หนุ่มช่วยด้วย
พี่หนุ่มครับพี่หนุ่มครับพี่
พี่หนุ่มครับ ช่วยผมด้วยครับ
โอ้ตายแล้วตายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไหนกันมา
พอดีมีเรื่องอยากให้ช่วยครับพี่วันนี้เรามีนัดพิเศษนะครับรู้สึกว่าการแต่งตัวมันยังไม่ปังอยากจะดูดีกว่านี้
ก็ ครับผม
นี่แค่นี้ก็ปังแล้วนะ
ครับ
อยากปังกว่านี้กันครับ
ไม่พอ
แต่
พี่หนุ่ม
ครับ
คนเรา dress up ดีกว่า dress down แล้วชอบสไตล์ไหน
อ๋อ
แนวแบบ street เนาะพี่เนาะ
street ครับพี่ชอบ street ครับ
อ่ะแต่ถ้ามา SiamParagon ก็ต้องเป็น street luxury
อืม
ที่เขาเรียกว่าลักซูลักซู
อ่า
ไปเร็ว
รักสู้
ได้เลยครับพี่
เดี๋ยวจะพาไป
ครับพี่
Off-White ร้านแรก
โอ้ได้ครับพี่
ได้เลยครับ
หรืออยากได้อะไรบอก
ซื้อให้เหรอครับ
อะไรนะ
ซื้อให้เหรอครับ
สายเปย์สายเปย์
เฮ้
เอ
อืม
อ
ย
อย่างนี้พอได้ไหมครับ
นี่สวยนะ ดีนะ
ถ้าอย่างนี้ได้ไหมพี่
ดีสวยเท่ดีมันน้อยๆแต่มันมีอะไรอ่ะแล้วก็สีแมนๆดีไปไปเดี๋ยวไปลอง
งั้นเดี๋ยวผมตัวนี้ไปลองได้ครับพี่
ไปลองเสื้อกัน เอ้ยไบรท์ยังไม่ออกมาเลยว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูแบรนด์อื่นกันจะแต่งตัวเหมือนกันทำไมเนาะ
ได้ครับ ได้เลยครับพี่คนละแนวเนาะไปคนละแนว
เออ ต้องคนละแนว
ได้ครับผม
ไป วินถ้าวันนี้จะสู้ไบรท์ได้ก็ต้องกุชชี่
กุชชี่นะครับผม
ป่ะ
ไปกันครับ
บ้างครับ
โอ้ยชอบป่ะ
ชอบมากครับพี่
นี่รู้ป่ะคอลเลกชันนี้ชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับผม
Tornado Warning ดูดิพัดซะจนเสื้อเป็นรูเลย
อืม <laughs>
นี่ เดี๋ยวเติมอะไรให้อีกอันหนึ่ง
ได้ครับ
นี่
อ๋อ อ่า
นี่อย่างหนึ่งของพี่คืออะไรรู้ป่ะ
ครับ
แต่งตัวอย่าให้ใครมาเติมคำในช่องว่างเราได้เราต้องเพียบไว้ก่อน
ผม
นี่ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะ
ครับ
ซีซั่นหน้าพาไปปารีส
โอ้ยขอบคุณมากครับอยากไปเที่ยวเหลือเกินครับผม <laughs> อยากไปมากครับพี่
อยากไปใช่ไหม ดีว่ะไปดูเด้ว่าวินไปถึงไหนละ
ครับ ได้ครับพี่อยากเห็นเหมือนกัน เออนั่นน่ะ
อืม อืมอืม
นี่ชอบนะ
ครับ
ของเราก็เออ
ครับ
modern ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออนี่เขาก็แบบ silhouette เขาก็แบบเออมีความ
อืม
retro seventy ไหนหมุนได้หมุนได้
โอ้โห
เออ
แต่ว่าก็ยังดูวัยรุ่นยังดู street อยู่ทั้งคู่
ใช่แล้วชอบตรงที่ว่ามันคนละสไตล์อ่ะ
ใช่
อืมครับ
นี่พี่ก็ต้องรีบไปเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวขอรูปหนึ่ง
ก็ได้ครับ
ได้เลยครับ
ครับ
mission วันนี้ก็ complete แล้วแล้วก็
ครับผม
ขอบคุณมากๆครับ
หล่อ ทั้งสองคนเลยแล้วก็หล่อคนละสไตล์
ครับ
โอ้ครับ
ประทับใจมากครับพี่หนุ่มขอบคุณ
ไม่รู้นัดกับใครไว้ก็ไม่รู้
ประทับใจมากครับ
มากครับวันนี้
สวัสดีครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
มั่นใจที่จะเป็นนัดสำคัญแล้วครับ
ครับผม ถึงแล้ว
เซลฟี่ก่อนเข้าร้านหน่อยดีกว่า ดูดีแล้วแหละ
อืม พร้อมแล้วนะ พี่แอนครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ หล่อมาก
พี่แอร์สวยมากเลยครับวันนี้
ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอควงหน่อยได้ปะ
ยินดีครับผม
ได้เลยครับผม
ควงสองเลยนะ
ได้เลยครับ
ได้ครับ
โอเค มา